ทำบุญพระประจำวันเกิด เสี่ยงเซียมซีหลวงพ่อขาว บูชาท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 2 ค่ำเดือน 4 ณ วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระสงฆ์ 4 รูปจากวัดโพธิ์ท่าเตียน ประกอบพิธีสวดภานยักษ์ มหาพิธีสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต พระมหาสมิทธ์ โชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณโกศลพัฒนากร หลวงพ่อน้อย ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดโสธรนิมิตร นั่งปรกอธิษฐานจิต และพุทธศาสนิกชน ชาวตำบลบางปูเข้าร่วมพิธี สำหรับการจัดงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อขาว บูชารอยพระพุทธบาทจำลองในครั้งนี้ ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ระหว่างวันที่ 15-16 มีนาคม 2568 เพื่อหาทุนในการตกแต่งมณฑปจตุรมุขหลวงพ่อขาว ติดวอลเปเปอร์ให้สวยงาม ภายในงานทางวัดได้ออกบัตรการกุศล หางบัตรสุ่มรับ Honda PCX Honda Click และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย กิจกรรมภายในงานในวันที่ 15 มีนาคม 2568 พบกับการแสดงดนตรีจากโซดาแบนด์ วันที่ 16 มีนาคม 2568 พบกับต้าเพ็ญนภาแนบชิด ท็อปไลน์ไดมอนด์ และหมอลำซิ่ง เป้พานุชัย พรสวรรค์ ท็อปไลน์มิวสิกฟรี